สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องเงินดีกว่าเนาะ เรื่องเงินกับแฟนฝรั่งของเรานะคะ รวมไปถึงต่างชาติด้วย คุณพิจารณาเอาละกันนะว่า คุณจะคุยกับเขาไหม แล้วจะคุยแบบไหนยังไงนะ โป๊ตมาแนะนำให้ ในสิ่งที่โป๊ตทำไปแล้วนะคะทำกับทุกคนที่เข้ามาติดต่อ แล้วก็มีทั้งคนที่ไม่เข้าใจ คนที่ด่า คนที่ว่า ออกไปจากชีวิตโป๊ตเลย คนเหล่านั้นเนี่ยโป๊ตก็ไม่เลือกอยู่แล้ว ส่วนคนที่ได้มาเป็นสามีจนทุกวันนี้แล้วเขาก็ดูแลโป๊ตอย่างดีนะคะ ก็คือคนที่เข้าใจ เราต้องบอกเขานะคะ บอกตอนไหน ป้าโอ๊ตบอกเขา ตั้งแต่ป้าโอ๊ตคุยกับเขา 11 คำถามนั่นแหละ จริงๆ แล้วตอนที่คุยกับมิสเตอร์ไม่ได้คุยแค่ 11 คำถามนะ คุยกันเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ จะคุยช่วงแรกๆเลยให้เข้าใจแล้วก็ รู้ว่าเขารับได้รับไม่ได้ หรือเขารู้มาก่อนไหม หรือเขาไม่รู้พอเขาไม่รู้แล้วเนี่ยเขาไปเลยไหมเตอร์เนี่ยเขาสนใจที่จะรู้จักโอ๊ตจริงๆไงเขาฟังแล้วเขาก็ถาม แล้วเราก็อธิบายไป แล้วเขาก็บอกว่าเขารับได้แค่ไหน รับไม่ได้แค่ไหน แล้วก็คุยกัน คนที่หายหายไปที่ตีตัวออกห่างไปเลยก็คือคนที่ฉันรับไม่ได้ฉันไม่เข้าใจทำไมจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ก็ไปปล่อยไปนะคะ สิ่งที่โบ๊ทบอกมิสเตอร์ก็คือ ไม่ได้บอกเขาว่าคุณจะต้องจ่ายฉันไม่ใช่ แต่เราบอกให้เขารู้ว่า ถ้าเลือกที่จะแต่งงานกับฉันเนี่ยคุณจะต้องหนึ่งคุณรู้ไหมว่าเมื่อมีการแต่งงานกับผู้หญิงไทย คุณจะต้องจ่ายค่าสินสอดด้วย เป็นธรรมเนียมเรียกว่าธรรมเนียมแล้วกันนะ คุณรู้ไหม เราไม่ได้บอกว่าให้เขาต้องจ่ายนะ ถ้าเขาตอบว่าเขารู้ เขารู้ก็ดีไป แต่เขาตอบว่าเขาไม่รู้ เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ อธิบายยังไง อันนี้เรื่องมันยาว เรายังไม่พูดถึงรายละเอียดนะคะ ก็อธิบายไป คุณก็ดูต่อไปว่า ถ้าเขามี feedback กลับมาในทางลบ คุณไม่ต้องติดต่อต่อนะ ผู้ชายคนนี้จะมีปัญหาเรื่องเงินกับคุณในวันข้างหน้า เราสรุปของเราไว้ก่อนไง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง ถ้าเป็นคนที่เขาเข้าใจแล้วเขาไม่เห็นด้วย แต่เขายังคุยกับเรา มีการต่อรองกัน ต่อรองรอเรือหรือรอลิง <laughs> มีการต่อรองกัน อันนั้นก็อยู่ที่คุณสองคนพูดกัน ในกรณีป้าโอ๊ตนะคะโอ๊ตคุยกับมิสเตอร์ว่า โดยส่วนตัวของโบ๊ทแล้วเนี่ยโบ๊ทไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาหรอก ก็อยากให้แม่ให้พ่อบ้าง แล้วทางพ่อเองพ่อบอกว่าพ่อไม่อยากได้อะไรเหมือนกัน แค่รักกันอยู่กันให้รอดก็พอ ส่วนของแม่แม่โบ๊ทก็อยากได้เล็กๆน้อยๆโบ๊ทก็บอก I อยากได้เขาก็ถามว่าเท่าไหร่โบ๊ทก็บอกจำนวนเขาไปโบ๊ทไม่ได้ระบุนะโบ๊ทบอกเขาว่าถ้าเป็นไปได้ ก็อยากได้จำนวนเท่านี้แหละ เมื่อ you ตัดสินใจแล้วว่า you จะแต่งงานกับ I เนี่ย you ก็พิจารณาเอา ตามที่ you เห็นว่า เหมาะสมแล้วกันแล้ว you สามารถที่จะให้ได้ หลังจากนั้นก็ไม่เคยคุยกันอีกเลย จนตกลงว่า I จะไปจดทะเบียนสมรสกับ you ที่เมืองไทยแล้วนะ I โอนเงินให้ บดเห็นอีกทีคือตัวเลขที่เขาโอนเข้าบัญชี อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ เพราะคุณจะต้องคุยกับครอบครัวคุณด้วย หลาย ๆ ครอบครัวที่โบรู้จักนะ ผู้หญิงที่เขามีสามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เขาก็บอกว่า เขาอะไม่ได้จ่ายอะไรเลย เพราะพ่อแม่ไม่ต้องการ พ่อแม่เข้าใจ พ่อแม่บอกว่าถ้ารักกันก็ไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ บางคนเขาก็คุยแล้วก็บอกเออเนี่ยแฟนหนูเขาให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะ พ่อแม่ก็โอเค แต่หลาย ๆ บ้านที่มีปัญหาเรียกร้องเยอะเกินกว่าที่ทางฝ่ายชายเขามีให้ได้ คุณต้องพิจารณาการเงินของผู้ชายที่คุณติดต่อด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่าเขาเป็นฝรั่ง แล้วเขาต้องมีเงินมาก ไม่ใช่ ฝรั่งมีหลายแบบเหมือนคนไทยแหละ มีทั้งมีมาก มีน้อยรวยมากรวยน้อย จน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  หลายอย่างนะ คุณต้องพิจารณาดีๆ นะนี่เรื่องสินสอดผ่านไป ต่อมาคุณต้องบอกให้เขารู้ด้วยว่า ถ้าเธอมาเป็นแฟนฉันแล้วเนี่ย เธอจะต้องช่วยเหลือฉันในเรื่องหนี้สินที่ฉันมี คุณจะได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขารับได้รับไม่ได้ แล้วถ้าเขารับไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ไปเอง คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุยกับเขาไง ถ้าคุณไม่บอกเขาตั้งแต่เนิ่นๆ คุณเสียเวลาคุยกับเขาจนถึงขั้นว่าเออตกลงจะเป็นแฟนกันอะไรกัน แล้วคุณไปบอกเขาหรือขอความช่วยเหลือจากเขา มันจะมีปัญหาที่หลังในกรณีที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ หรือเขามีความคิดว่าทำไมเขาต้องช่วยคุณ เพราะหนี้ที่คุณก่อไว้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา ผู้ชายแบบนี้มี แต่ถ้าคุณเจอผู้ชายที่เขาโอเคทุกสิ่งอย่าง อันนี้ก็โชคดีไปไง แนะนำว่าทางที่ดีอ่ะบอกให้หมดตั้งแต่แรกเราไม่ได้บอกเขาว่าเขาจะต้องจ่ายกับเราณเดี๋ยวนั้น แต่เราบอกให้เขารู้ว่าเขาจะพบกับอะไรบ้างสำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ยโอ๊ตก็บอกโอ๊ตบอกไปว่า ถ้า ป้าโอ๊ตไม่ต้องออกจากประเทศไทยโอ๊ตมีหนี้ตอนนั้นโอ๊ตมีหนี้คือหนี้บัตรเครดิต เพราะว่าโอ๊ตตกงานโอ๊ตก็เอาบัตรเครดิตมาหมุนหมุนหมุนมีไม่เยอะนะประมาณ 200,000 200,000เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับหลาย ๆ คนที่เขามีเป็นล้านๆเนี่ยเพราะโดยส่วนตัวโป๊แล้วโป๊ไม่ใช่คนที่สร้างหนี้แต่ณตอนนั้นเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิต เพราะว่าซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ตกงานก็ต้องใช้จ่ายมันก็หมุน เอาบัตรนี้มาโปะบัตรนั้นบัตรนี้มาเพื่อเป็นชีวิตอยู่ไง แล้วพอได้งานแล้วเนี่ยก็ยังมีหนี้ที่ต้องค่อยๆผ่อนไปนะโป๊ก็บอกให้เขารู้ว่าตราบใดที่โป๊ยังอยู่ที่ไทยเนี่ย เขาไม่ต้องมาชดใช้เงินหนี้ให้โบ๊ทเลยโบ๊ทก็จะทำงานผ่อนโบ๊ทไปเรื่อยๆ แต่ณวันที่โบ๊ทต้องออกจากประเทศไทยไปอยู่กับเขาเนี่ยหนี้โบ๊ทยังไม่หมด เขาจะต้องเคลียร์หนี้ตรงนี้ให้โบ๊ทเพราะโบ๊ทจะไม่ทิ้งเอาไว้ให้คนข้างหลัง เขาโอเคไหม คนที่อยู่ด้วยกันนี่แหละเขาโอเค แต่โบ๊ทอะรับเงินเขามาคือก้อนเดียว คือตอนที่เขาให้ตอนที่เขาตกลงว่าโอเค I จะไปแต่งงานกับ you แล้วนะ I โอนเงินให้ you ก้อนหนึ่งเท่านี้นะ you จะไปทำอะไรเรื่องของ you โบ๊ทก็เอาก้อนนั้นแหละ มาเป็นค่าสินสอดอะให้แม่ให้พ่อแล้วก็เอาไปใช้หนี้เพราะว่าโบ๊ทไม่มีงานแต่งงานนะ ในเรื่องงานแต่งงานเหมือนกัน อันนั้นก็อยู่ที่คุณคุยกันสองคนแหละว่า คุณจะจัดแบบไหน คุณมีงบประมาณเท่าไหน เรื่องชุดเรื่องหลาย ๆ อย่างทุก ๆ อย่าง ให้คุยกันก่อนตอนที่ทำความรู้จักกันใหม่ ๆ เนี่ยแหละว่า คุณคิดอะไรไว้ในเรื่องการเงิน แล้วคุณอยากจะให้เป็น แล้วผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตฉันเนี่ยเขารับผิดชอบตรงนี้ไหวไหมได้ไหม ถ้าใครไม่ไหวไม่ไหวแล้วว่าคุณไม่ดี คุณเลิกไปให้หมดเลย คุณจะเจอคนหนึ่งคนที่เขารับได้ หรือพยายามทำความเข้าใจและรับได้ไม่ได้เขาจะคุยกับคุณ แล้วคุณก็ต้องคุยกับเขาด้วยความเป็นกลาง คุณต้องคิดถึงเขาบ้าง ไม่ใช่นึกถึงแต่คุณเป็นฝรั่งฝรั่งมีเงินเยอะเฮ้ยคุณจะมารักฉันแต่งงานกับฉันแล้วพาฉันไปอยู่คุณก็ต้องดูแลฉันทั้งหมดสิ อันเนี้ยมันเป็นการเห็นแก่ตัวเห็นเห็นเลยนะพวกเพิ่งทำคลิปพูดถึงเรื่องเห็นแก่ตัวกับงกไป แต่ว่าไม่ใช่ในเนื้อหาที่บอกให้เห็นว่าเออฝรั่งเห็นแก่ตัวไม่ใช่คือเล่าให้ฟังจากเหตุการณ์ที่ป้าโอ๊ตเคยประสบมาแล้วคุณไปฟังดูแล้วกันนะ แต่ตรงเนี้ยถ้าคุณมองอย่างที่ป้าโอ๊ตบอกอะว่าเอ้ยก็คุณเป็นงั้นคุณต้องมาดูแลฉันคุณต้องทุกสิ่งอย่าง โดยไม่นึกถึงเขาอันเนี้ยใครเห็นแก่ตัวคุณคิดเอานะ พอสมมติคุณคุยเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างคุณได้มาคนหนึ่งที่เขาเข้าใจเขาพยายามทำความเข้าใจเขาพยายามที่จะรับได้หรือไม่ได้ก็คุยกับคุณแล้วเนี่ยทุกสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินสอดเรื่องหนี้สิน แล้วมีอะไรอีกอื่นๆ คุณก็ต้องคุยกับเขาด้วยว่าแล้ว ถ้าฉันไปอยู่กับเธอ ฉันต้องทำงานไหม ฉันจะทำอะไรได้บ้าง แล้ว ถ้าฉันไม่ได้ ฉันไปเรียนได้ไหม แล้วเธอจะส่งเสียฉันไหม ต้องคุยให้หมดเลยนะคุณ คุยก่อนที่จะคุยลึกๆจนเป็นแฟนกันนะคะ ให้คุณใช้คำว่า if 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 เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ย ในการคุยตรงนี้นะโป้ใช้เวลาไม่เกิน1เดือนในการคุยอย่างที่บอกอะ1สัปดาห์โป้จะรู้จักเขาเกือบ 100%จะพูดว่า 100% เลยก็ไม่ได้คือเกือบ 100% ในความคิดของป้าโอ๊ตนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของใครนะ พอป้าโอ๊ตพอใจแล้วเนี่ยโป้ถึงคุยกับเขาต่อคราวนี้ทำความรู้จักกันแล้วมันไม่ต้องมาห่วงเรื่อง เงินเขาจะมีปัญหาไหมเขาจะรับเราได้ไหมอะไรได้ไหมโป๊ตบอกเขาไปว่าวิถีชีวิตของคนไทยคือลูกต้องดูแลพ่อแม่ ในกรณีที่ไปกินข้าวกันไปเที่ยวกันหรือทำกิจกรรมใดๆลูกจะต้องเป็นคนจ่ายเงินให้พ่อแม่ถ้ายูมาเกี่ยวข้องกับไอเนี่ยยูก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ร่วมกับไอด้วยนะยูโอเคไหมอย่างเงี้ยต้องคุยกันนะคะคุยกันเยอะๆเลยนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะโป๊ตให้เล็กน้อยละกันนะเราคุยเขาไปว่าเรื่องสินสอดถามเขาไปว่า Do you know when you marry with Thai women Thai women เพราะเราพูดหลายๆคน Thai women เลยนะThai women ก็ได้คนเดียวเราคนเดียว When you marry with Thai women you must pay money you must pay money หรือ you must give dowry to women's family อันนี้คือบอกให้เขารู้ว่าคุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าสินสอดนะคุณรู้ไหม เราก็ฟังว่าเขารู้ไม่รู้อันนี้โปนไม่ตอบไอ้คำตอบของฝรั่งแล้วกันนะเอาของเราไปก่อนและอีกอันนึง ที่บอกว่าเรามีหนี้สิน I would like to tell you so you know what situations you is going to involve when you and me are in relationship นะอันนี้ก็บอกให้เขารู้ว่าฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าสถานการณ์อะไรที่คุณจะต้องประสบเมื่อคุณกับฉันเนี่ยคบกันแล้วนะ นั่นคือ I have credit card debt โพสบอกว่าฉันมีหนี้บัตรเครดิตอยู่จำนวนเท่านี้นะ if นะเราพูดถึง if คือมันยังไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิด we married if we married and ถ้าฉันแต่งงาน and I must move with you move out from Thailand with you แล้วฉันจะต้องย้ายออกจากประเทศไทยเนี่ย then you must clear my debt for me Because I will not leave any to my family แค่นี้ผมก็บอกเขาว่า ถ้าฉันต้องออกจากประเทศไปกับเธอเนี่ย เธอจะต้องเคลียร์หนี้สินให้ฉันนะ ฉันจะไม่ทิ้งหนี้สินไว้ให้ครอบครัวของฉัน เธอโอเคไหม พอเขาตอบโอเค นี่แหละถึงจะต่อ แต่ถ้าเขาตอบไม่โอเค แล้วเขามีเหตุผลอะไรให้เรา หรืออาจจะเราก็ต้องช่วยช่วยกันหรืออะไร คุณต้องฟังเขานะ แต่คนที่โบ๊ทไม่ได้คุยต่อคือเขาว่าโบ๊ทว่าเนี่ยเธอกำลังหลอกจะเอาเงินฉัน เธอกำลังโกหกฉันหรืออะไรๆพวกนี้ นั่นคือผู้ชายตัดสินป้าโอ๊ตไปโดยที่ยังไม่ได้คุยกันเลยแค่เริ่มต้นแล้วเขาตัดสิน คนที่ตัดสินโดยที่ยังไม่รู้จักตัวตนป้าโอ๊ต say goodbye หมดเลยทุกคนไม่เสียเวลานะคะ ก็หวังว่าคุณจะได้อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ ไปคิดดูในการติดต่อกับฝรั่งของคุณแล้วกันนะโบ๊ทขอให้ทุกคนเจอคนที่ดีสักคนหนึ่งนะคะ คนเดียวก็พอใช่ไหมนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ